คำเตือน รายการนี้เต็มไปด้วยสื่อล่อตาล่อใจ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนที่อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี เด็กๆไม่ควรรับชมนะจ๊ะ กูเตือนมึงแล้วนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องไอฟายสล็อตนะครับ อยู่กับผมบังน็อตนะฮะ วันนี้มีทุนอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ กับเกมคลิปโตนะครับ ของค่าย พี จี คลิปนี้นะครับทำเพื่อความบันเทิงนะฮะ ไม่แนะนำไม่ทำตามนะครับ
Okay.
มาเริ่มกันที่เบ็ดสามสิบบาทกันเลยนะครับ มาฮะ วันนี้จะโดนหรือไม่โดนนะครับ โอ้โหฮะ เบ็ดแรกมาแล้ว แหมเจ็ดบาทสวยงาม สวยฮะ ไป แหม ทีเดียวหาย ทีเดียวหาย หมุนไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ อือหือ สวยครับ มาคิว เจต้องมาแล้วล่ะ ไม่มา สามสิบบาท แป๊บเดียวหายไปแล้วสองร้อย สวย โอ้โห ทีเดียวหาย ทีเดียวหาย หลายใบ ไม่มีสิบไม่เข้า โดนไปแล้วครับ สามร้อยบาท ไวเหมือนโกหก เต็มหน้า มาหน่อย สวยฮะ วายสองช่อง โอ้โห มีแต่ตัวอักษรทั้งนั้น ฟิวเจอร์ แพงๆ ไม่มาเลย เคสวยฮะ ไหลไป ไหลไปต่อ สวยฮะ เจ เอ ช่องสาม ไม่มา ได้มาสามร้อยสี่สิบบาท ไป เบ็ดห้าสิบเลยแล้วกัน โทโบไป ได้ก็ได้ฮะ เสียเติมใหม่ครับผม
Wow.
ยังไงก็นะครับ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะฮะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะฮะ อยากจะให้เล่นเกมอะไรให้ดูนะครับ บอกเลยนะฮะ พิมพ์มาเลยนะครับ ใต้คอมเมนต์นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ มีกิจกรรมนะฮะ แจกเครดิตฟรี ห้าสิบ เครดิตนะฮะ สิบ รางวัลนะฮะ ให้กับ สิบ ท่านนะ จะมีตัวเลขนะครับ ขึ้นอยู่นะฮะ อ่า ตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะ ยันท้ายคลิป หาตัวเลขสี่ตัวให้เจอนะครับ แอดไลน์เข้ามานะฮะ พิมพ์ตัวเลขสี่ตัวที่หาเจอนะครับ ไปบอกกับแอดมินได้เลยนะครับ สิบท่านแรกนะครับ เท่านั้นนะ สวยจัดคิวเต็มนอกสิบสวยว่ะ รู้เรื่องตอนเนี้ย เต็มแผงไป สามพันหนึ่ง สวยจัดอีกเจมาต่อ มาต่อสิบ มาแล้วฮะบวกมาแล้วครับสามพันสาม เข้าเข้าวะเวลาเดิมนะครับตอนนี้สี่โมงครึ่งนะครับ เพื่อนๆสังเกตได้นะทุกคลิปนะครับผมจะอัดตอนสี่โมงครึ่งตลอดเลยนะ สี่โมงเย็นห้าสิบหกจุดสามศูนย์นะครับ ช่วงนี้รับรองนะครับ แตกแน่นอน เว็บนี้ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่านะฮะว่าทำไมผมสนับสนุนเว็บนี้จังนะครับ บอกเลยสักถอนโอนไวมากนะครับพอไปเล่นเว็บอื่นมาบางทีผมแม่งโดนโกงโดนชูดนะครับอย่างที่เคยผมบอกไว้โอ้โหเชียบ มาเฉย สงสัยคลิปนี้จะสั้น อุ้ย เคแปดพันแล้วว่ะ อีกสามพันสี่ เฮ้ย เกินไปเปล่า โหเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะครับไว้ใต้คลิปนะเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ เอาเรื่องจัด คลิปนี้ ปาเบ็ดร้อยอีกสิบทีนะครับ ได้ไม่ได้ไม่ได้เลิกเลยนะครับ สวยจัดมาหน่อยเอวิ เอช่องแรกมาหน่อย โอ้โหเต็มคอตอนเนี้ยรู้เรื่อง ไอโซนยันแถวล่างดูวิ แจกเกิน
Oh no!
ไหลเกิน ของแท้ของแท้ วันนี้ของแท้ คุณพันห้านะ สิบเท่า ใครจะอยู่ก็อยู่นะฮะบังไม่อยู่แล้วครับ ขออนุญาตไปถอนเงินก่อนนะฮะ โอ้โหนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะรายได้หลักผมนะฮะอยู่กับ เพื่อนๆเลยนะครับนะถ้าดู ถ้าคนกดติดตามมากนะครับ ดูวิดีโอเยอะนะครับผมก็จะได้เงินจากส่วนของ YouTube นะฮะ มาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมนะฮะ อ่ะอย่าลืมกิจกรรมนะครับที่บอกไปนะครับ หาตัวเลขสี่ตัวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะ บอกแอดมินได้เลยนะครับตัวเลขสี่ตัวคืออะไรนะครับรับเลยครับกิจกรรมเครดิตห้าสิบบาททันที ขอสงวนแค่สิบคนเท่านั้นนะครับสิบคนแรกเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ